สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูเราขึ้นรถไฟนะคะ รถไฟมาแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ เราอาจตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ นี่มีคนขายของด้วยนะคะ เราซื้อเพียบเลยค่ะ ผัดไทยด้วยค่ะ อร่อยมาก ซื้อสองถุงเลย เราใกล้จะถึงแล้วนะคะ วิวข้างทางสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เรานั่งรถไฟมาหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะใกล้ถึงถ้ำกระแชแล้วนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ เยอะ ร้อยคนเลยค่ะ ตกแล้ว ทางตกวิ่งอะไรอ่ะเข้าไปใกล้ เฮ้ยเรือตกน่ะนั่นน่ะเรือตก ไม่เรือ
เดี๋ยวลาเสียให้ดิ ไปเลย
ตรงจุดนี้มีคนรอรถไฟเยอะมากเลยค่ะ
บ๊ายบายเลย
ถ่ายรูปด้วย เราบายบายด้วยนะคะ นี่ ถึงแล้วค่ะ รถไฟครั้งแรกของเราสนุกมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราใกล้จะลงแล้วนะคะ นี่ถ้ำกระแช บ๊ายบาย นี่บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายถ้ำกระแช เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปกาญจนบุรีเรายังไม่จบนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาต่อนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย